สวัสดีวัยรุ่น Free Fire เอฟ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เอฟทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาเจอกับ Aoy like game ดันแรง EP ที่ที่สิบห้าแล้วนะครับผมมาที่เราก็มาโดดลงตรงนี้นะแล้วก็จะโหนสลิงไปอีกจุดหนึ่งละกันก็อินขอเปิดกล้องก่อนนะครับ
ได้ปืนแล้ว
ไปเราไปโหนสลิงกันเลย นะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มอีกเมืองหนึ่งคือเราโดดไม่ถึงไงเราก็เลยต้องมาโดดตรงสลิงแล้วก็โหนสลิงไปอีกทีหนึ่งนะ เออไอ ไว้ไว้ในเพลนเฮ้ยทำไมเบอร์สี่ชมพูถึงไวก่อน อ๋อเราโดดก่อนไงก็เลยถึงช้าอืม ไป เดี๋ยวฟาร์มหาของกันเลย นะจ๊ะนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยมีรอยเท้าตุ้มเบอร์สามเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วก็เชื่ออุ้ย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 ความว่าเราก็มีว่ะเดี๋ยวเรานี่เราเตรียมปืนไปก่อน พร้อมตุยนั่นไงเจอแล้ว ด้านหน้าเรานะครับผมนั่นไงตัวไอ้วอเดี๋ยวขอแอบมองดูก่อนนะจ๊ะมีกำลังบอกกับใครอะ มีด้านในที่อื่นอีกนะ มีขอรูดก่อนละกันนี่รวมหนึ่งครับสวยจังหวะนี้สวยมาก ป่ะแต่เรื่อง สวยเหลือเกินนะแค่ผม อ่ะมีไหมมีไหม เก็บของก่อนเออเก็บของก่อน อี เก็บอาวุธนี่ได้ปืน เอ อาร์ แล้วนะครับแล้วก็ปืนลูด แล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่าเออ เมื่อลูกควงจะแป๊ะโอเคนะเจอลูกซองที่ไหลตายตลอดนะครับ ขอเป็นปืนที่ละกันอ่ะ จะค่อย ตะล่อมตะล่อมออกข้างๆนะ
ไปที่คลังแสง
เออ ค่อยอ้อมค่อยอ้อม เฮ้ย ไม่น่าจะมีนะทุกคน เออเว้ยเว้ยเว้ยนั่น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  ดูดูเงี้ยวเงี้ยวหน้า เออเดี๋ยว ดูเชิงหน่อยนะมันมันยิงหนาหนาวเว้ยเฮ้ยเอาไปตัวนึง โอ้ย มองไม่เห็น มาดิแต่เราเก็บตัวนี้ก่อนนะ มาสิเราอุ้ยเขาหัวไปไหมนั้นอุ้ยไม่ตายวะ อุ้ยดันเลยที่นี้ขอดันก่อน หิวหิวหิว มาดิ ฮึบเอาซ้ายกระโดดยิง มากระโดดยิงโอ้โหสะปืนเปลี่ยนกระโดดยิงนี่เรียบร้อย โอ้ย มาดิ นี่แตกอาบเลย เรียบร้อยเดี๋ยวมาช่วยละ แต่ไม่ทันแล้วเราเก็บละเดี๋ยวไปบ้าไปบ้า อุ้ยเรียบร้อยหอมดีว่ะหอมดีอืม หอมดีหอมดีหอมดี อันนี้เขาเล่นทับกันละกัน นะครับผม เก็บสองไว้ตั้งวันนี้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ตัวตรงนี้ตายเลย เก็บชิปไปก่อน
ของอยู่นี่
เปล่าปืนอัปเกรด มาเดี๋ยวเราดูรอบๆว่ามีใครเปล่านะ ช่วงวันนี้เราก็เดินฟาร์มไปเลยนะอ้าวมีรอยเท้าของเพื่อนเบอร์สามนะครับนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเราเลยเอ้ยแอบไปดูนี่ นี่เข้าจากยิงเลยเป็นนี้ล่ะฮะซุ่มอยู่หรอแอบมองอยู่หรอเป็นไง จากไปอีกหนึ่งคิวครับผม อ่าไปสามคิวแล้วจังหวะนี้ ไปไปต่อเลยครับผม ยาวมายาวไป จังหวะนี้เราก็ขับรถลาเลยดีกว่าวิด้านหน้าเรามีกี่ตัวเนี่ยสามตัว สามหรือสองนี่แหละเอาเพื่อนโดนยิงแล้ว มาจอดเลยจอดลงบัวเลยครับจังหวะนี้ สามตัวนะ บอกเลยเดือดแน่นอน ไปที่เดี๋ยวเรามองก่อนว่ามันอยู่จุดไหนบ้างนะ เออ อยู่ไหนนะออกมาสิ แอบมองอยู่นะจ้าฉันรอเธออยู่ ยังไงยังไงนี่โกดโกดวิลลี่มันแอบมุมมาแอบมุมมา โกด ไม่ทันมามาสิ โกดโอ้โหโอ้โหมันไม่แตกมันจุดจะวะ เออมันเดือดจังวะ เออเอาระเบิดยิงมาเลยนี่เน่ เอาไปอีกเม็ดนึงนี่เน่ อันนี้โอ้โหไม่โดนเลย ไปประกบชาร์จครับ ประกบชาร์จอันนี้เพื่อนชาร์จปานนี้นะของเราบ้านนู้น เฮ้ยมันนี่มันไอ้วอบังแม่งไอ้บอบังนี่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 ไอ้วอบัง ไปขึ้น มาสิ อยู่ไหนอุ้ยอุ้ยโอ้ยมันหอนมันหอนสลิง เอาเอาดิมาดิลวงสลิงไปดิ ลวงสลิงไปดิ เจ้าหอนสลิงนี่เหรอจ้า เออ ไม่ได้นะจ้าหอนสลิงนี่ไม่ได้นะจ้า เป็นไงล่ะ อย่ามาหนีพี่นะพี่โอ้ยมายกโอ้ยวายวอไม่ทันกดไม่ติดเมื่อกี้เนี่ย
ขอบคุณนะ
กดไม่ติด โอ้แย่และสองตัว แย่เลยโอ้ยระเบิดมาระเบิดมา โว้ย ตรึงวะ ตึง มาดิ ลงลงแบบนี้ก็เสร็จดีครับอ่ะลมหนึ่ง ลงลงแบบนี้ก็เสร็จดีครับ มาดิ ลงลงแบบนี้ก็เสร็จดีครับอ่ะล้มสอง มาดิ ลงลงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอืม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะตรงไหนรับ โอ้ยอยู่บนม่านบนม่านโอ้ยเกือบแตก โอ้ยอย่างเจ็บ เกือบแตกแม่ เออ เกือบแตกวิด้านหลังก็มีวะ ด้านหลังก็มี โอ้ย นี่ไงด้านหลังเลย ก็ควรเก็บหลังก่อนนะ โอ้ย บนบ้านก็มีเยอะจัด ชิลอดไหมเนี่ย ไปแล้วจ้า วิเกือบแตกว่ะ เกือบแตกเราต้องเชียร์หลังก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันจะลอยตู้เราเราจะต้องเราจะ ห้ามโดนอ้อมอืมไม่งั้นเราจะเล่นยากนะ ไป อ้อมหลัง อ้อมหลัง หยิบอ้อมก่อนขวามืออยู่ขวามือเราก็มีนะเพื่อนล้มเละ เพื่อนล้มเละมาหอบปั๊มเกาะกัน ซุ่มความเกรง นะครับผม
ขอบคุณนะ
เจอถูก ไป ขอออมิสนึง ทุกวันนี้ก็เหลือสิบสองคนนะครับผม รวมรวมทีมเราด้วยนะตั้งแต่เจอแล้ว มาที่ หลายยอหลายยอ ไล่หลอนี่หมดตีไปดิ ขี้ลอยยอ ไม่รู้สลาวันออมนะครับผม อุ้ยเห็นไหมด้านซ้ายเรายังเหลืออยู่นะ อุ้ยช่วยเพื่อนไม่ทัน อุ้ยเพื่อนล้มอีกแล้ว เพื่อนล้มตายไปหนึ่งล้มสองไอ้ตายไปหนึ่งล้มหนึ่งพูดผิดไหนดีวะ ชุบตายไปเนี่ย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน เออชุบชุบชุบละคนนึง เดี๋ยวไปชุบอีกคนหนึ่งก่อน เออ ตายได้ได้อยู่เอาได้อยู่ นี่สภาพเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
สวรรค์แอร์ได้แล้ว ชุบเพื่อนได้ละ อยู่ไหนวะหาไม่เจอไหนตัวเนี้ย เอาอยู่นี่ไงมาดิแอบเหรออุ้ยแอบเหรอ ไม่ได้วะ ทีนี้ มาดิออกมา ปังปังปังมาดิ <laughs> มาดิเอา เพื่อนโดนทางหลังหอย ขี้ลอยวะขี้ลอยวะนี่ลวงไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนโอ้โหสองตัว สองตัวสอน แล้วคนละตีกันเมื่อวานคนละตี ชุบไรเออสวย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 
ขอบคุณนะ
เรียบร้อย สวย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 โอ้วงก็บีบ วงแรงนี่นี่ อุ้ยยังมีรอยเท้าอยู่ อืม ยังได้ยินเสียงตัวแถวเราอยู่นะ เราเข้าวงเหมือนวงแรงจัดเลย อีพอวงกันนะ นั่นนั่นนะยังอยู่กับเพื่อน เพื่อนไหวไหมเนี่ย วงแม่งด้วยอ่าเรียบร้อยเพื่อนใบว่า เพื่อนยังเพลิน เอาเอาเอาโอ้ยขี้ไหลว่า ก็แป้ก็แป้ทุกคน เอาปัญญาเหรอนะ เดี๋ยวมาแอบไปซิมพูกันนะ อยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวต้องหากัน อยู่ไหนนะ อ่ะเพื่อนลุยอะไรเราก็ลุยตามครับผม นี่เพื่อนลุยก็ลุยตาม แจ็คไปหรออะไรวิลุนนี่เหลือตัวเดียว มาดิ สองรุมหนึ่งวิหรือว่าลุมมัน สองรุมหนึ่งวิหรือว่าลุมมันนั่นไงมาดิ มาดิเรียบร้อยชนะชิวๆครับผมเป็นไง แชมป์ที่หนึ่ง อี พี นี้ได้ที่หนึ่งสักทีนะครับก็ อย่างสวยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่ก็ขึ้น Diamond ไอแล้วนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย